โอ้โห โอ้ พ่อต่อถ่ายแนวนอนดิ
เดดี้
เออ
กับ HarborLand
เออ
เราจะไปกันเถอะ
อ่ะไปกันเถอะ เราจะไปไหนกันเอ่ย
โอ้นี่ชีช้าแต่เราคงไปไม่ได้ละ
เราจะไปยังไง
ขับเครื่องบินไปเลย
เราจะกลับเครื่องบินไป
และไอ้แกก็เอาของมาให้แม่
ไอ้แกเอาแปรงมาให้รถเคเราไปไหน
แอมเตรียมของเล่นมาด้วยนะดูดิแอมเตรียมของเล่นที่ประเทศ
โอเค go
แล้ววิ่ง
เราจะไปไหนนะพ่อต่อ
โอ้นี่สีใส
ตอนนี้เราออกจากลำปางประมาณ 7:40 ออกจากลำปางเพื่อไปขึ้นเครื่องบินที่เชียงใหม่
ใช่
ขึ้นเครื่องบินเชียงใหม่เสร็จ
เราจะไปจ่ายตังค์นะคะทุกคน
แล้วเราก็จะไปเช่ารถที่สุวรรณภูมิครับขับไป
ใช่ค่ะ
ศรีราชาครับผม ก็วันนี้น่าจะไปถึงประมาณสักช่วงบ่าย 3บ่าย 4 โมงประมาณนั้น พาเด็กๆไปเที่ยวก่อนเปิดเทอม
ช้าหน่อยสีใส
โอเคสีใสก็ได้สีใสก็ได้
คนนี้สีใส
โอเคนะตอนนี้เราจะขับรถ
แต่ว่ามันมี HarborLand นะ
โอ้ยทำกันบ้านมาดีนะคะ
แต่เราต้องทำอะไรให้เราเรียบร้อยก่อนนะถึงจะไปได้เปลี่ยนชุดแปรงฟันเก็บของเล่น ให้ดีของเล่นที่เยอะเกินอย่าเอาไปเยอะเดี๋ยวเฮมีจะหนัก
โอ้
เดี๋ยว ถ้าของเล่นเป็นเยอะเครื่องบินจะหนัก
ใช่
โอเค
ก็ตกลงไปลาง
โอเค
ก็ยังไม่ถึงบ้านอยู่ดี
โอเคจ้า
ก็ยังไม่ถึงก็ได้อยู่ใจอยู่ดี
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินบอกเด็กๆดิ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินนะคะทุกคน
ครับ เด็กๆเด็กๆเราจะไปไหนกันเนี่ย ไปไหน
ไปกับที่มีการแต่งในของเล่นกัน
ที่ไหนนะ ไปไหนนะ
ไปเหนียวค่ะไปวิ่งขึ้นมาขึ้นมาวิ่ง ขึ้นมาทรีขึ้นมาทำ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังรอขึ้นเครื่องกันนะคะ แล้วอยู่บนเครื่องนะคะรถเครนก็ปั้นดินน้ำมันวนไปหาอะไรให้เด็กทำเพลินๆนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้ก็แบบว่าต้องเล่นก่อนต้องเล่นก่อนเดี๋ยวก็จะลงแล้ว ถึงแล้วค่ะ แล้วนี่ก็เป็นเดอะแก๊งของเรานะคะสองครอบครัวนะคะ สมาชิกทั้งหมดรับรองเด็กๆฟินแน่ๆ สวัสดีค่ะ เราเช็คอินเสร็จแล้วเราจะได้เหรียญมาให้เด็กๆหยอดกันนะคะ
เราไม่ยอม
โอเค
ถ้าเราทำแล้วเอาไว้ตรงนี้นะ
ให้หนึ่งคน
ให้น้องเจนตรงนี้
หนึ่งคน มาลุ้นกันเลย
มาแล้วมาแล้ว
ไหนเราดำได้อะไร ไหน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 
เอ้ย
ได้อะไร
ไม่ไกลเลย
ว้าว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 ไม่ใช่สอนน้องสอนน้อง
ไม่ได้หยอดตรงนี้ ไม่ได้หยอด
ไม่ใช่หยอดจากข้างบนสอนน้องดิ แล้วมีขนมด้วยเดี๋ยว อ่ะมุนมุนมุน ว้าวอ่ะรถเคนเปิดโชว์รถดำเปิดโชว์กล้องว่าได้อะไรกัน โชว์กล้องดิมารถเคนมาแอชช่วยแกะ
เออได้นี่
นี่
ดักถือ
ของรถเคนได้อะไร รถเคนได้อะไรโชว์ดิ ว้า
ขอดูบ้างขอดูบ้าง
เขาให้หยอดวันละอันคืออะไร
มันก็ถือเลยถือเลยโคนี่
โคนี่ว้าว ปักไหนบอกน้องแฟนดิเอามันหมุนด้วยมันหมุนด้วยแล้วเราก็จะไปแลกขนมด้วยนะคะ
ของเคนของเคนได้
นี่แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปแลกขนม
เคนนะ
มาไปแลกขนมอันนี้เขาให้แลกขนมไปแลกขนมเร็ว
ได้ขนมวะ
เดี๋ยวเราไปแลกขนมกันไปพี่ดาพาไปแลกขนม
จำได้ แฟดแฟดตอนน้องแกะมาจำได้อันนี้
คนละอัน
อันดูลูก
ป้า
ดีใจไหมต้องไปเรื่อยๆเลย
พี่ดาไปแลกขนมไหม
ใส่ข้างบนข้างล่าง ต้องตรงนี้ถึง
ว้าว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเราเข้ามาแล้วนะคะเด็ก
พ่อต่อเปิดอยู่พ่อต่อเปิดไฟอยู่
ๆโอ้ว้าว ห้องของเรามีอะไรบ้างนะ เด็กๆถอดรองเท้าก่อนเด็กๆถอดรองเท้าก่อน
รองเท้าตรงไหน
ถอดรองเท้าก่อนถอดไว้ตรงนี้ลูก
ห้องครัวห้อง
ไหนรีวิวดิห้องอะไร
เฮ้ยมีตู้
น้องเคนถอดรองเท้า
มีตู้เย็นมีตู้เย็น มีขนมเค้ก
ว้าว
ไปได้ตรงนี้มันไปไม่ได้
ตรงนี้ตรงนี้ลูก
มานี่เปิดประตูดิลูก เด็กๆมาดูเตียงน้องเคนถอดรองเท้าลูก
ห้องอันนี้ห้องอะไร
ห้องอะไรดูเลยดู
ว้าว
ห้องนอนมีกี่เตียงลูก
ห้องนอนมีกี่เตียงคะ
เอาตรงนี้ปิดไฟ
ไหนเปิดดิเปิดดิ
ทั้งนั้น
ว้าว
ไม่อันไม่อัน
ห้องนอนเด็กๆ ว้าวเห็นสระว่ายน้ำด้วย
ถือไป
มาใครขอบคุณแม่บ้าง โอ้ไม่รถดัง
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวพาเด็กๆมาพักผ่อน พาเด็กๆมาพักผ่อนหลังจากที่เด็กๆซนมานานใช่ไหมพ่อต่อ โอ้โห
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยซ่อนแอบละ
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรามาเล่นเกมซ่อนแอบกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตามหาว่าเด็กๆอยู่ตรงไหน เอ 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 รถดำอยู่ไหนนะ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 ตรงนี้มีหรือเปล่า เปิดก่อน เปิดก่อน ไม่มี ไม่มีเลยมาต่อห้องน้ำมีหรือเปล่านะ ไปหาเด็กๆในห้องน้ำดีกว่าอู้นี่ห้องอะไร วันนี้ห้องชักโครกก็ไม่มี ห้องน้ำก็ไม่มี เอ๊หายไปไหน หายไปไหน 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 ไม่มี ไม่มี ว้าว ห้องนี้เห็นนี่ด้วย เห็นอะไรนะ เห็นสระว่ายน้ำด้วยทุกคน เห็นสระว่ายน้ำด้วย ว้าว เอ๊ะได้ยินเสียงตรงนี้เนี่ยเปิดดูสิ อยู่นี่สองคนเลย เดี๋ยวพี่เขาล็อกก่อนนะ
เราไม่เอากันนะ
ถ้าต่อถ่ายแนวนอนดิ
เดดี้กิจกรรมHarborLand เราจะไปกันเถอะ
อ่ะไปกันเถอะ อ่ะพ่อต่อพาไปเลยพาไปกันเถอะ เดี๋ยวให้พ่อต่อถ่าย อันนี้แม่อันถ่ายให้
แม่อยู่ไหน
ต้องวางข้างนอก เดี๋ยวตื่นเต้นขนาดนั้นเลย ล้างมือก่อนล้างมือก่อนล้างมือก่อน
ล้างมืออีกครั้งหนึ่งไหม
นี่มันอาณาจักรเด็กชัดๆเลยเนี่ยโอ้แล้วเคสเล่นยังไง โอ้โห โอ้โห เออนั่นๆมาต่อดูเอาเราได้เอามาต่อดูอ่ะ
มันขึ้นคีย์นี่ไงขึ้นคีย์ขึ้นคีย์ขึ้นคีย์กันขึ้นคีย์
ขึ้นคีย์ขาขา
แล้วก็เกาะ
ก่อนนี่ได้ก่อนมาต่อ
เกาะ
ขาเดี๋ยวเอาไม้ขาขามันยังไม่ได้กีบพอต่อวางก่อนนะเอาไม้เอาเคนมาขึ้นไม้ กีบไม้กีบไม้
ทำไมไม่เคนทำไมลูก
เคนมานี่มา เออ เล่นจากได้เหรอ แล้วเคนมาเล่นใหม่มาอีกรอบมาพ่อต่อมา อีกรอบอีกรอบ อันนี้แบบพ่อต่อนี่มันอาณาจักรเด็กๆนี่รถเคนหายไหนละ
สนุก
แม่อยู่นี่แม่อยู่นี่ ระวังโดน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 นะลูกอย่าเพิ่ง เดี๋ยวต่อคิวต่อคิว ต่อคิวต่อคิวไม่เอาต่อคิวให้น้องก่อนน้องก่อนต่อคิวต่อคิว
ทำมาเยอะเลยเนี่ย
ไม่ได้ลูกต่อคิวต่อคิวก่อนใจเย็นๆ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 เอกอาณาจักรเด็กชัดๆเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนสิ เอาใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่ test 1 2 3 โอ้โห โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร นี่เขาเรียกว่าอะไร อันนี้เขาเรียกว่าอะไรลูก เหรอ พาน้องไปด้วยลูก พาน้องไปด้วยนะ โอเค ค่อยๆเดิน
จะปากระเด้ง
กลับบ้านยัง
ไปทางเร็ว
กลับบ้านหรือยัง
อย่าเพิ่งแกจะเพิ่งมองหากูแล้วได้ปลาหมึกตัวใหญ่แล้วได้ปลาหมึกตัวใหญ่โอ้โหร้อนกูชิบเลย มันเยอะมาก ได้เคกัดไม่เอาของเคกัดดิ
ที่ทำอะไรขายครับ เราดั้มซื้อไอติมหน่อยครับ เอาไว้
กินได้เลย
กินได้เลยเหรอ นี่ขอซื้อไอติมหน่อย ซื้อไอติมหน่อย นี่ครับ ไอติมอันนี้ครับ เอารสช็อกโกแลตครับ รสช็อกโกแลตครับ เอารสช็อกโกแลตนะครับ โอ้โห มีเมนูด้วย โอ้โห มีเมนูด้วยไหนดูดิ แม็กไม่ได้ เราวางไว้ตรงนี้ไหม วางให้ลูกค้าดู อย่างนี้วางไว้ตรงนี้เลย
เปิด
ใช่ ไม่เป็นไรค่ะ กินเลยเอาช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เอารสช็อกโกแลต เอาช็อกโกแลต โอเค ช็อกโกแลต โอเค งำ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 นี่ช็อกโกแลตของรสเก่ง อร่อยจังเลย กี่บาทครับ กี่บาท โอ้ร้านเอาร้านปิดแล้ว ทำไมรีบปิดอ่ะ ช่างมาขายของเหรอ ช่างบอกร้านปิดอ่ะงงเลยช่างเป็นไรนี่ ช่างเป็นไร
100 บาท
อ๋อ ลูกคะน้องกำลังเลี้ยงสัตว์อยู่ น้องกำลังดูแลสัตว์อยู่
มานี่มานี่ครับ
อ้าวไป เย้ อ้าวไปไหนอ่ะ
อ่ะเด็ก
นี่ต่อยต่อยต่อย
ชูหน่อยเลย
ต่อยต่อยต่อยเอ๊ะ
อุ้ยเบาๆค่ะเบาๆลูก
นี่ เอ้ยยกไปตรง
เบาๆลูกเบาๆค่ะเล่นเบาๆเบาๆ
ตัวตายแล้วจะตายไปแล้ว
เล่นแล้วก็เก็บที่เดิมไหม
เอาเก็บที่เดิม แล้วพักซ้ำตายนะ มา มาสู้กัน
อันนี้ตัวอะไรลูก
ต่อยแล้วก็ต่อย
ต่อยเลยต่อยเลยต่อยเลย
ไม่เคยดูบนนี้มาก่อนเลยต้องพูดถอน
โอเค เราอยู่ไหนเนี่ย
เจอกันครับ
พามาดูดิ
เราใช้ปืนกัน
ไหน
ห้ามออกกำลังกายห้ามวิ่ง
ห้ามออกกำลังกาย
ห้ามเตะเท้าแตะ
ห้ามเตะเท้าแตะโอเค
เฉย
รอก่อนรอก่อนลูกรอก่อนรอก่อน โอ้โห
ตังเรา
ยังรอพี่เขาก่อนพี่เช็คก่อนมานั่ง เด็กๆมานั่ง
ทำความ
ทำความสะอาดก่อน
ครับ เวลาเล่นให้เรายิงปืน ไปที่ปืนของฝ่ายตรงข้ามนะครับจะได้คะแนน ถ้ายิงไปที่ร่างกายไม่นับคะแนนนะครับ
ยิงไปที่ปืน
ใช่ครับ แต่ถ้าปืนถูกยิงปืนจะขึ้นเป็นแสงสีขาวครับ ให้เรารอ3 วินาทีครับ ปืนถึงจะกลับมายิงใหม่ได้นะครับผม ปืนจะเป็นปืนเดี่ยวนะครับ ไม่มีทีม
ขออีกที
ยิงใครก็ได้ครับ ยิงได้คะแนนสูงสุดเป็นผู้ชนะครับ จบเกมมาดูคะแนนได้ที่จอครับผมจะดูได้จากชื่อปืนนะครับปืนแต่ละปืนจะบอกชื่อปืนของตนเองนะครับ ชื่อปืนดูได้ที่ท้ายปืนของตนเองนะครับ มีข้อสงสัยไหมครับ
อ้าย เคน เคนมาอยู่นี่ลูก ยิงได้ไหมเคนยิงได้ไหม เคนอยู่ไหนอ้าโดนยิงแล้ว อ้าย อ้า รถเคนตามเลยพี่ดำมาแล้ว นี่กันเถอะนี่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  อ่ะรถเคนนี้แล้ว
ค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็เหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราต้องขอตัวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ